สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอ บริษัททั่วโลกที่ เป็นอันดับหนึ่ง สามารถสร้างนวัตกรรม ทางอวกาศ มาใช้ประโยชน์สำหรับมนุษยชาติของเรานะครับ บริษัทแรกเลยนะครับที่ คิดนวัตกรรมได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ คือบริษัท SpaceX นะครับ ก็บริการขนส่งแล้วก็สื่อสาร เจ้าของคืออีลอน มัสก์นะครับ บริษัทที่สองนะ Leo Lab นะ ใช้ติดตาม วัตถุอวกาศการตั้งโดยนักบินอวกาศนาซา บริษัทที่สามนะ GSGZ บริษัทสตาร์นะครับสตาร์ทอัพแคนาดา อันนี้ก็เป็นบริษัทตรวจสอบการรั่วไหลของท่อก๊าซที่เราเคยได้ยินดังๆกันนะครับ บริษัทที่สี่นะครับ Orbital Insight ของ USA นะ ใช้ในการวิเคราะห์เชิงพื้นที่ด้วยข้อมูลทางโทรศัพท์ บริษัทที่ห้านะ Slingshot นะครับ Aerospace นะครับ ก็ใช้ในการจำลองสถานการณ์เพื่อความสมจริง บริษัทที่ 6 นะ Rocket Lab กิจกรรมใช้กิจกรรมเชิงพาณิชย์ เป็นภารกิจของ NASA บริษัทที่ 7 นะครับ Planet ก็เป็นใช้ในการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน บริษัท8นะครับ Relativity Science บริการเกี่ยวกับเครื่องพิมพ์ บริษัท9นะครับ Capella Space ก็ผลิตดาวเทียมเพื่อการสำรวจโลก บริษัทที่ 10 Astroscale ก็บริการเกี่ยวกับขจัดขยะอวกาศ มีความรู้มีเทคโนโลยีดีๆ เพื่อมนุษยชนมนุษยชาติเพื่อประโยชน์ของ มนุษย์ก็ คิดริเริ่มสร้างสรรค์กันขึ้นมานะครับ สวัสดีครับ